เวลา10 นาทีค่ะแต้วจัสปาวันนี้น่าสนใจยังไงบ้างครับ
ได้เลยค่ะ อุ๊ยน่าสนใจมากเขาเปลี่ยนโฉมใหม่
เออ
Renovate Jaspal Flagship Store ชั้น 2 ที่ Central World ค่ะ
ค่ะ
ด้วยการใช้ดีไซเนอร์แบบอิตาเลียน อย่างใน detail ของการตกแต่งอ่ะเขาเอากระเบื้องที่เป็นฝีมือของคนไทยเนี่ย
อ่า
มาอยู่ในดีไซน์ที่เป็นอิตาเลียนแล้วต้องรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากก็ต้องขอบคุณที่เขาแบบ ผลักดันเสน่ห์ฝีมือของคนไทย อันนี้พูดถึงแค่การเปลี่ยนโฉมของร้านเท่านั้นนะคะ แล้วก็ยังมีคอลเลกชันที่เขาเปิดใหม่ด้วยก็คือ Be Your Own Star ซึ่งเหมาะมาก ๆ ในช่วงปลายปีที่แบบใครกำลังหา item เด็ด ๆ ที่จะแบบไปปาร์ตี้ก็มาแวะกันที่ Jaspal ได้เลยค่ะ
เล็งชุดแนวไหนไว้บ้างไหม
โอ้เยอะมากอย่าง ชุดวันนี้นี่ก็อยากจะ F ไว้
อ่า
ไปปาร์ตี้ปลายป
ได้อยู
ีได้อยู่เนี่ยแบบ
่ เล่นฟง
ริ้วๆได้ไหม
เล่นไฟ
ใช่อะไรอย่างนั้นค่ะ
เออค่ะมาเที่ยวกันได้มาชมกันได้
ใช่ค่ะก็อยากให้มาชมกันอ๋อแล้วเขามีสินค้า Home and Lifestyle ซึ่งเป็น section ใหม่ด้วยค่ะก็ใครที่ชอบแต่งบ้านอย่างปลายปีอยากจะแบบว่าเปลี่ยนบรรยากาศให้แบบตัวเองมีความมี passion ในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็เราสามารถมาแบบเลือกของตกแต่งที่ Jaspal ได้ไปตกแต่งบ้านได้ค่ะ
จ้ะ แต้วล่าสุดเหมือนอัปเดตกับเต้ย
ค่ะ
ไม่เป็นโสดซะแล้วเพื่อนแจ้งข่าวบ้างไหมคะ
อ๋อพอทราบอยู่บ้างค่ะใช่ค่ะ
เออ
เสียดายไหมคะ
เออ
ก็เนาะเราก็นิดนึงเหมือนกันค่ะแต่แต้วก็เคารพในการตัดสินใจของเต้ยอยู่แล้วแต่ว่าเต้ยรู้ดีที่สุดว่าเขาเหมาะแล้วก็รู้สึกว่าอะไรคือความสุขในชีวิตเขาอะไร
เออ
ที่ผ่านมาเขามาปรึกษาแต้วไหมคะ
อย่างเงี้ย ไม่เลยไม่ค่ะ
เหมือนเต้ยเคยบอกว่ายังไม่มีโอกาสพาไปเจอแก๊งเฟอร์บี้จนเลิกกันไม่มีโอกาสเจอไหม
แรงอ่ะ <laughs> ก็จริงๆมีโอกาสได้เจออยู่แล้วค่ะแต่อาจจะไม่ได้เจอกันครบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ค่ะ
ไม่เจอ จริงๆมองว่าส่วนตัวเรามองว่าคู่นี้เขาน่ารักยังไงบ้างหรือแอบเสียดาย
ก็จริงๆไม่ค่อยอยากแบบพูดเยอะเดี๋ยวแต่ว่าทุกคนในการที่แบบจบความสัมพันธ์ไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ เสียดายได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ใช่ที่สุดเนาะเขาก็ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
ให้กำลังใจแบบอะไรของเต้ยไงบ้าง
ไม่เลยแต่ว่าเต้ยเขาเป็นคน strong มากอยู่แล้วเขาเหมือนแบบเขา work ข้างในเยอะอะค่ะในการแบบว่า self love นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าเขาแบบ inspire คนด้วยซึ่งแต้วคิดว่าเขาถ้าวันถ้าเขาต้องการกำลังใจเขาก็จะเดินมาบอกเราเองแหละแล้วเขาก็รู้ว่าเราแบบมีกำลังใจที่ดีที่จะให้เขาอยู่แล้ว
คือเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเราพร้อม support
ใช่เขารู้เขารู้รู้แหละรู้
เคยตบไหล่เพื่อนยังไงบ้างวันที่เขามา
ไม่เลยค่ะเขาพูดด้วยความแบบชิลมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็แบบอ๋อโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อ่า
เราคิดว่าเขาเลือกแล้วแหละอืมใช่
อ่าได้จะมีโอกาสรวมแก๊งเมาส์มอยค่ะไม่ได้เห็นกันนานแล้ว
ก็ถ้ามีโอกาสก็น่าจะได้เห็นภาพกันค่ะตอนนี้
เออ เออ
ใครจีบยากสุด
ยังเลย เออมันยากกันหมดเลยอะ
หรือว่าพอนัดเราล่มตลอดเลยคะ
<laughs>
ใช่ค่ะก็มันเหมือนแบบ
เออ
มันต่างคนต่างไปทำงานเวลาทำงานมันไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมิวก็มีลูกอาจจะคลอดอีกอะไรอย่างเงี้ยพะรุงพะรังกันไปหมด
อ่า
เตรียมรับขวัญหลานคนที่สองยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ คนแรกยังเจอไม่ค่อย <laughs> จะมาอีกคนละก็เดี๋ยวไว้รอโตทีเดียวเลยละกันนะเดี๋ยวเอาไปเล่น
เออ ค่ะ
ทีเดียวเลย
<laughs> ใช่ค่ะ
อืมจ้ะ
เพื่อนเพื่อนก็ไปสองคนแล้วเนาะลูก
ค่ะ
แล้วตัวเองล่ะคะแต้วขา
เพื่อนลูกสอง
อ๋อ
เพื่อนลูกสองแล้ว
แล้ว
แล้ว
เมื่อไหร่จะเองเรา
อ๋อ นั่นสิคะรอฤกษ์อยู่เนี่ยค่ะ
เออ เออ
เลิกแต่งเหรอ
มา <laughs> ก็ทุกอย่างมันเป็นฤกษ์ได้ค่ะแล้วก็รอจังหวะชีวิตของเราไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จังหวะชีวิตนั้นใกล้เข้ามาหรือยังคะ
นั่นสิคะไม่รู้เลยค่ะ
เออ
มันมีสัญญาณหรือยังคะ
เหมือน
นั่นสิคะ
หรือเราจะต้องแบบว่าไปกระถามฝั่งทางนู้นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
กระทุ้งกระทุ้งให้เขา
เออ
เออกระทุ้งไหมหรือยังไง
แบบ
<laughs> ก็เดี๋ยวมันเป็นยังไงก็ให้มันเป็นอย่างนั้นแหละเราก็ไม่แบบไปเร่งอะไร
อ่า เรารออยู่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เราก็
ไม่ได้
busy อยู่เราก็มี
เออ
หรือเป็นเพราะว่า
ภารกิจหลายอย่าง
เขาเพิ่งผ่านการสูญเสียครั้งใหญ่มาด้วยเราก็เลยแบบว่าอาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่า
เออ
อันนั้นก็ไม่รู้อะแต่ก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันมีช่วงจังหวะของมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่อง เนาะไม่มีอะไรแบบ เราไม่สามารถ plan ได้ขนาดนั้นเลยอย่างเงี้ยค่ะก็ปล่อยไปเรื่อย
ในช่วงเวลาที่ผ่านมาให้คุณแต้วให้กำลังใจพี่ปนายยังไงบ้างคะหรือว่าแบบ ช่วงงาน
ๆค่ะ ก็เราก็เป็นสาย support เราก็พร้อม support ทุกคนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดูแลกันค่ะ day by day ใช่
เรียกว่าก็คือไปอยู่คอยอยู่เคียงข้างทุกวันตลอดวันเวลา
ก็ไปช่วยว่าเราสามารถแบบแบ่งเบาอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็รู้ว่าตอนนั้น เราก็ผ่านประสบการณ์มาเนาะก็เราก็ช่วยในส่วนที่บางทีแบบ ในเรื่องการดูแลนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนบอกว่ามันจะเห็นแบบขัดกันตอนที่แบบเจอช่วงเวลาลำบากอะไรอย่างเงี้ยอย่างคู่เราแบบได้เห็นอะไร
ได้ผ่านจุดนี้มา
จริงๆมันก็เป็นหนึ่ง chapter ในชีวิตเนาะแต่ว่าก็ แค่ปล่อยให้เวลามันเยียวยาเพราะว่าแต่ละคนถึงต่อให้เราผ่านประสบการณ์นี้มาเหมือนกันนะแต่ว่าประสบการณ์แต่ละคนที่ได้เจอความรู้สึกที่เกิดขึ้นมันไม่เหมือนกันขนาดนั้นอยู่แล้วเราก็ดู อย่างที่บอกอะดูวันต่อวันวันไหนไม่ไหวก็เราก็ พร้อมจะมีคำพูดหรือว่าอะไรที่จะแบบคอยทำให้เขาแบบรู้สึกดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็คือความหวังดีที่มีให้กันแหละ
แล้ววันนี้เขาดีขึ้นขึ้นมาสักนิดหน่อยหรือยังคะ
ก็ดีขึ้นดีขึ้น
เป็นเพราะได้กำลังใจจากเรา
ก็มีกำลังใจหลายคนที่พร้อมจะให้อยู่แล้ว
ผ่านเรื่องเศร้าๆมาแล้ว ทีนี้ปลายปีเราจะมีเติมความหวานอะไรกันบ้างไหมคะพี่แต้ว
ยังไม่ได้มี plan ขนาดนะคะตอนนี้ยังแบบถ่ายละครใกล้ๆจะแบบปิดกล้องแล้วค่ะก็ยังแบบ
ไม่มีแผนเขาดาวน์
ยัง ยังไม่มีคือแต้วว่าเขาดาวน์ของแต้วมันน่าจะเป็นเรื่องของการพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เพราะว่าเอาจริงๆก็ยังแทบจะไม่ค่อยได้แบบมีเวลาอยู่กับคุณแม่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คงเป็นช่วงเวลาที่อยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
จริงๆคู่เราลงตัวรู้สึกว่าแบบระยะเวลาที่คบกันมาค่ะมันลงตัวมากน้อยแค่ไหนยังไงแล้วอะแต้ว
ก็ดีนะคะก็รู้สึกว่า support กันและกันค่ะ
ขออีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะ
อ่าขออนุญาต
อ่ะขออีกเรื่องหนึ่งเรื่องสัญญาช่องขออนุญาตถามแล้วกัน
อ๋อ ค่ะ
เออมีข่าวแว่วๆมาว่าแบบเออจะใกล้หมดแล้วเรื่องจริงเป็นยังไงบ้างอะคะ
อ๋อใช่ๆก็ใกล้ๆแล้วค่ะใช่ค่ะ
เออ
ตอนนี้มีได้ไปคุยกับผู้ใหญ่หรือยัง
ก็คุยกันตลอดกินข้าวกันตลอดค่ะ
ช่วงหัวเรียวหัวต่อแบบนี้หลายคนจะลุ้นว่าจะไปต่อไหมหรือว่ายังไง
นั่นน่ะส
นั่นนะสิ
เออ
ิ ลุ้นต่อไปนะเออ
ตอนนี้ยังไม่เหมาะ
ไอ้
เหลืออีกเท่าไหร่อ่ะ
เออ
ก็ใกล้ๆแล้วค่ะไม่แน่ใจตัวเลขที่แน่นอน
จริงๆเรามีคำตอบในใจ
มีปัจจัยอะไรบ้างที่เราจะต้องคิด หรือว่าจะเซ็นต่อหรือว่าจะไป อิสระ
อิสระ
มีปัจจัยอะไรบ้างที่เราจะต้องคำนึง
ก็คงเป็นเรื่องของงานแหละก็เพราะว่าเราอยู่ตรงนี้ก็เพื่อการทำงานเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ามันแบบเป็นการทำงานที่เรามี passion อยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะแต่ว่า ผลกว่าผลงานจะออกไปอะมันก็แบบมันคือการทำงานอีกเป็นปีๆเลยต่อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็คือความสุขของการ
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีการตัดสินใจหรืออะไรอย่างนั้นใช่ไหม
ก็คิดๆอยู่ค่ะแต่ว่าเดี๋ยว ดูกัน
จริงๆน้ำหนักไปทางไหนเอ่ยต่อหรือไม่ต่อยังไงตอนเนี้ยในใจเราน้ำหนักไปทางไหนมากกัน
อย่าง
<laughs> ก็ น่าเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
จริงๆจริงๆโตขึ้นแล้วมุมมองการทำงานในวงการบันเทิงมันเปลี่ยนไปหรือยังไงไหมคะแต้วเรื่องการทำงานเรื่องการแสดง
เปลี่ยนไปไหมคะ แฟนคลับถาม
ก็น่าจะเป็นอะไรที่เราพอจะรู้ว่าเราเหมาะหรือไม่เหมาะกับอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะมากขึ้นค่ะใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวรอดูกันอีกที
ใช่รอดูกันค่ะเป็นกำลังใจให้แหละยังไงก็อยากทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดอยู่แล้ว
ตอนนี้มีเรื่องอะไรนะ
อย่าง
ในวันที่ฝนพร่างพราย
อย่าง
อ่
ค่ะ
เล่นกับมาริโอ
า
เมาเลอร์
ในรอบ8 ปี
ใช่แล้วค่ะ
อย่างเต้ยค่ะเต้ยก็ตัดสินใจไม่ต่ออะไรเงี้ยจริงๆเพื่อนมีปัจจัยในการตัดสินใจของเรามีผลกับการเซ็นเราไหม
ไม่หรอกแต่ว่าแต่ละเส้นทางแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะรอลุ้นนะรอฟัง
รอลุ้นเนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ข่าว จ้ะโอเคขอบคุณค่ะ
โอเค